พวกพี่ทุกคนใช้เงินไปกับอะไรที่รู้สึกว่าเยอะที่สุดและสิ้นเปลืองที่สุดในเวลาอันสั้น
ของลุงของลุงเลยนะเพราะอาทิตย์ละ
นวดป่ะนวดป่ะเนี่ย
นวดแผนโบราณ
โอ้ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะห้าพันเงี้ยหกพันเงี้ยค่านวดไอ้ค่านวดมันก็พันห้า
เบา
เออ
บางที่พันเก้า
ครับ
พิเศษอีกสี่พันห้าพันอย่างเงี้ย
ๆโอ้ยอันนี้เขาเรียกว่านวดแผนปัจจุบันดิไม่ใช่แผนโบราณ
แผนแผนแผนโบราณ
จับเส้นโยกไข่ย้ายกระสวยอะไรเนี่ย
เฮ้ยดึงกระใส
กระใส
โยกกระใสย้ายกระสวย
มันก็โดนไปสี่ห้าพันนะดิทำไมไม่เดือนละครั้งก็พอแล้วประหยัดเงินทอง
โอ้โหเดือนละครั้งเหงาตาย
ถึงว่าวันนี้ทำทุกวันนี้ทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยทำงานทุกวัน
เหนื่อยทำงานเหนื่อย อ่าใช่สี่ทุ่มต้องไลฟ์สดอะ
นี่ขายขาย
ไม่ไม่พอไม่พอค่าสปา
นี่ตอนนี้เบายัง
ก็ไม่เบานะก็ปกติเลย
แทนที่จะกลับเนื้อกลับตัว
ก็เหมือนทุกวัน เหมือนทุกเดือน
ขอเขาลดหน่อยไปต่อเขาหน่อย
งั้นพี่เที่ยวไปเถอะ
ไอสัตว์หกสิบเอ็ดแล้วกลับตัวทันเหรอกูอ่ะ
เออกลับยากอ่ะสิ้นเปลืองกับการใช้เงินที่ไม่มีประโยชน์
เออ
แต่ก็มีประโยชน์ในในความสุขของเราเรา
บางทีมันก็ไม่สุขนะ
เอาไปใช้ตั้งสี่ห้าพันไม่มีความสุขได้ไง
โอ้โหบางคนมาอย่างกับซอมบี้เลย
พอเห็นสภาพนี้ก็เลยไล่ไปซะ
ไม่ไล่หรอกก็ต้องให้เรียบร้อยแหละ